เพื่อนๆเชื่อหรือไม่ว่าเราสามารถมีสุขภาพที่ดีได้หลังจากรับประทานกะหล่ำปลีรายละเอียดเป็นอย่างไรไปดูในคลิปครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY เชื่อว่ากะหล่ำปลีเป็นผักโปรดของใครหลายๆคนครับซึ่งบางคนอาจจะมีติดตู้เย็นเอาไว้เสมอแต่เพื่อนๆเชื่อหรือไม่ว่ากะหล่ำปลีมีประโยชน์ที่อัดแน่นอยู่ภายในครับยกตัวอย่างเช่นช่วยลดน้ำหนักและคอเลสเตอรอลในร่างกายช่วยในการบำรุงกระดูกและฟันเป็นผลดีมากๆต่อระบบขับถ่ายครับทำให้ถ่ายง่ายเพราะกะหล่ำปลีมีไฟเบอร์สูงนอกจากนั้นยังช่วยควบคุมการอักเสบของร่างกายซึ่งจากการศึกษาพบว่ากะหล่ำปลีและพืชในตระกูลกะหล่ำอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหลายตัวครับนอกจากนั้นยังช่วยในเรื่องของการแข็งตัวของเลือดดีต่อหัวใจแต่อย่างไรก็ตามครับก็ควรจะทำความสะอาดกะหล่ำปลีให้ดีครับเพราะอาจจะมีสารปนเปื้อนอย่างเช่นยาฆ่าแมลงตกค้างได้ไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดติดตามและแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรักสวัสดีครับ